พ่อครัวมาจากนครสวรรค์นะครับ มาอยู่บ้านป่าหม่วงนะครับ
เอาเฮ้ย เนื้อสิง
นี่ครับ เราจะทำเป็ดวันนี้นะครับ
สิง
เมนูของเราคอยดูครับว่ามีอะไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องยกก่อนนะครับ ถึงไม่ขาวนะครับ
บ่เอาเอาเราไปเพื่อนนั่นผู้
โอเคโอเคโอเคมา
ผู้คนนะ
ก่อนอื่นต้องยกก่อนนะครับ
อยู่ว่า
ต้องยกก่อนนะครับเดี๋ยวน้ำร้อนมาครับเลย นี่ครับ
เนื้อสิง เนื้อเฮ้ย เอาสาวได้สาวเอาครับ
พามันออกไม่หล่น
สาวได้สาวเอา
โอ้โลกคนเป็ดแต่กรุงเทพเป็นกิ้งพุ่นเนาะ
นี่ขั้นเทพครับ
หลุดเลย อืม
กรุงเทพแมงเป็นจริงเป็นจริงของ <laughs> ธนบุรีวะ สุโขทัยวะ
เบ็ดห้วยอ่ะย้อนตะไคร้ห้วยหมดเลยเขาห้องห้วย
เฮ้ยมันมันถู รถไฟก็ถู
มันมัน
เอาลงก่อนก็ถู
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาล้วนก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับไอ้ขั้นแรกเออขั้นแรกเออ
เฮาเฮาจังถู
อ่า
ขั้นแรกต้องทำแบบนี้
เราต้องเอาไป
ครับครับเออ
รถไฟก่อนก็ถู
เออลนลนลนไฟก่อน
ไม่ลงก็ได้ครับไม่ลงก็ได้
ค่อย
ได้ได้ต้องลนไฟก่อนเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องเอา เอาเกียร์มามาโรยกับใบตะไคร้
โอเคโอเค
ให้มันเข้ากัน
อ้าวโอเคโอเคโอเค
แล้วก็ถูถูถูหูหู
ถ้าเราอยากกินไปแล้วก็กัดปีกมันเลย
อ่าก็บอก
เอาเอาต้องเอาหัวมันก่อนดิ
เป็ดเราต้องมาลนขนนิดนึงนะครับหลบขนเสร็จนะครับ
หัวไปได้หัวมันขมน้อยเนี่ยต้องตัวมัน
โอเคโอเคครับนี่ครับพ่อครัวของเราครับ
อืม
ต้องตัวมัน
เราต้องเท่นะครับคนเดิม
โอเคคนเดิม
ยังหล่อเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดำนิดนึงนะครับ
อืม อ่า
อืม
ตรงนี้ทำงานเยอะ
นี่ครับเป็ดตัวมันๆเป้งๆนะครับมาดู
โอ้มันอยากลุย
มันต้องน้ำออกเดี๋ยวต้องน้ำออก ถูกใครต้องมีน้ำ
เออ
ใส่เกลือหน่อย
สาดเลยพี่สาดเลยจัดการเลยโอเคครับ
เออ ใส่เกลือหน่อยเกลือไทยมีน้ำ
เออใส่เกลือว่อม โอ้ยมันอยู่ว่ะ
เอาไหนเอาแต่ท่อน้ำวะ
ฮะ
ท่อน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ปีกมันก่อน
ทำไรครับขั้นแรกต้องปีกนี่ครับคือคนทำเป็นนะครับ
เขาไม่ต้องเหมือนกันเลย
ต้องทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเอาเนื้อมาต้มก่อนนะครับขั้นแรก นี่ครับเราจะหุงหม้อต้ม เราจะ ต้มใส่ตะไคร้นะครับข่า ใบมะกรูด มาดูต่อไปครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ
มันกับแว่แบ้วจังซี่แหละ
ก็ เออเดี๋ยวรู้ว่าเป็นไง นี่ครับ ต้มเป็ดนะครับแล้วก็จะมาลาบครับไม่รู้ว่าจะลาบยังไงนะครับต้องมาดูว่าเอาขึ้นมาแล้วมันหั่นเลยค่อยมาลาบนะครับ หม้อใหญ่ๆนะครับ อันนี้หัวกับตีนนะครับกับแก้มขั้นเทพนะครับนี่ ครับลาบเป็ดมันเป็นอะไรที่ทำยากนะครับต้องช่วยกันนะครับ ไว้ช่วยกันเมื่อแล้วง่ายไว้กินง่าย ดีวะ
หอม
นี่ครับสูตรลาบเป็ดแบบโบราณนะครับ เราจะเอาเป็ดไปต้มก่อนนะครับเอาหนังเอาเนื้อไปต้มแล้วก็มาหั่นครับ แล้วก็มีหอม หอมแดงพริก แล้วก็ หอมรวมครับหอมรวมทุกอย่าง จะมีเครื่องในมีเนื้อมีหนังครับ หั่นแล้วค่อยเอาไปลาบนะครับไม่รู้ว่าลาบจะใส่อะไรบ้างนะครับ
มีดใครเอ่ย
นี่ครับ
มีดเรานี่แหละไอ้ที่ล้างจาน
ดูแบบสูตรสูตรนี้นี่ลาบเป็ดแท้ๆนะครับลาบเป็ดแบบสมัยเก่าๆนะครับ สมัยก่อนๆเขาจะเอาไปคั่วใส่กระทะนะครับผัดใส่กระทะมันเป็นเป็นอ่ำนะครับอันนี้คือลาบเป็ด จริงๆนะครับ เราจะเอาน้ำต้มเป็ดนะครับใส่ครับ แล้วลาบ คือต้มเป็ดครับ
ต้มเป็ดหรือต้มแกะ
โอ้แซ่บครับสุดยอดครับเดี๋ยวชิมชิมนะครับชิมชิมนิดนึงครับ แล้วพ่อครัวเชฟของเราว่าแซ่บแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะชิมอีกนะครับว่ามันจะแซ่บไหม อืม แซ่บอีหลี โอ้ในการ สีฟ้าแล้ววะ แล้วมาดูลาบก่อนนะครับลาบเป็ดก่อนนะครับ ขาดไม่ได้คือ นี่ครับผัก
ไอ้ผักกู
ใบมะกรูดใบมะกรูดนะครับ จะหอม เอาก้านก่อนนะครับเราจะหั่นแต่ใบมันนะครับ นี่ครับใส่พริกใส่ยังแน่พี่ใส่ยังแน่แล้วตอนนี้
ใช่ประมาณนี้
อืมใส่พริกข้าวคั่วหอม
ใส่พริกข้าวคั่วแล้วก็หอมแดงนะครับแล้วก็บักนาวตอนนี้ครับ
เป็นตากินได้เลย
แต่ไปรีครับหอมหอมหอมตอนนี้ เอานั่นใส่อย่างนั้นใส่ต้มมานะ
อืม
นั่น
หอม
มันก็เป็นแต่สมแต่ บักน้ำน้ำบ่
นี่อันนี้หอมใส่ใส่ลาบครับ ใส่ลาบเป็ดของเรานี่ครับ
อืม
หอม สุดยอด แล้วก็ตามด้วยนี่ครับหอมรวม
ผมไม่ใส่เห็นเนาะ ใส่ผงชูรสลงไป
<laughs> แต่ตอนใส่ผงชูรสบ่เห็นครับตอนนี้นี่นะครับเก็บบรรยากาศ ตอนค้นนี่แหละหอมเขาดังนี่ดี เราจะมาดูบรรยากาศคนมานั่งอื่นน้ำลายน้ำกันนะครับนี่ก็ <laughs> แล้วมีคนสวยแล้วนะ
ผมลูกอมเด้อเออน้ำลาย
เออใส่น้ำปลาลงไปนี่ครับ ข้าวคั่วพริกผงชูรสหอม
อือฮึ
โอ้ยหอมจริง
ห้องหัว ทะเลาะวิวาท
ในต้มเป็ดครับอันนี้เราชิมต้มเป็ดนะครับ
บัดนี้อาละวาดนี่ เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
โอเคครับโอเค
เออนอนอยู่
นะครับมันจะหอม
เดี๋ยวเราไปจัดให้
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกิน
อ่าจะกินเหล้าเมาหรือไปคอมตู้ก็นี่หาเรื่องไว้
ต่อที่บ้าน รอบหน้าครับวันนี้วันนี้
เขาเอิ้นอาละวาดกับทะเลาะ
โอเคครับ
เรากินแค่
วิวาทคือ
โอเคโอเค
นี้ก่อนนะครับ
คนละอย่างกันทะเลาะวิวาทนี่คือส่วนร่วมเขาข่อยตีกันคือทะเลาะวิวาท
อันนั้นเป็นกันเองที่สุดอันนี้ตอนนี้เรากินตอนนี้ครับ
นี่จะเมาน่ะ
มันเหมือนกัน
พ่อพ่อเงินมากผม
นี่ครับ
เสร็จแล้ว
ลาบเป็ดนะครับ
ซื้อกินเองก็ได้ว่าซั่น
สุดยอดครับสุดยอด
เบิดเลยมันเบิดความสิบอก
ทำแบบลาบเป็ด
ชิมชิมลาบเป็ดสูตรโบราณครับ
แจกหมู่พ่อมันนั่นมันอยู่บ่
พี่สิงห์
ที่ต้มแกงห้องลูกหมู่พ่อมันนั่น
แสดงว่าเบอร์
เนี่ยครับสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิม
โอเคครับสุดยอด
ของชาวอีสานของเรา
ต้องต้องลาบแบบนี้นะครับ
ไม่สิงห์
สุดยอดครับสุดยอด
อันเบอร์ เบอร์โทรอัน